ครับ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่า อะไรบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับมารยาทของผู้ใช้อาวุธปืนนะครับหลังจากที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้เนาะก็มีคนสนใจพอสมควรนะครับพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยก็มาให้คำแนะนำให้กำลังใจกันเยอะนะซึ่งผมก็ขอบคุณมากนะครับแต่มีบางคอมเมนต์นะครับที่ผมคิดว่าไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับถ้าไม่อะไรมากมายเนี่ยผมก็จะปล่อยผ่านนะครับ มันก็ยอมรับความเห็นต่างได้นะครับแต่ก็มีบางคอมเมนต์นะที่ รู้สึกว่า จะรุนแรงแล้วก็เป็นอะไรที่ ไม่เหมาะสมอย่างมากนะครับ เป็นคอมเมนต์ในเชิงประมาณว่า ดูถูกนะแล้วก็ขิงนะครับบูลลี่อะไรต่างๆนะครับ ก็มีบ้างนะฮะคือบางท่านอาจจะหลงประเด็นนะครับว่าผมอาจจะมาสื่อถึงอะไรนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่ผมเล่ามาเนี่ยมันก็ผ่านมากว่า 6 เดือนแล้วนะฮะซึ่งมาถึงตอนนี้เนี่ยนะผมก็เรียนรู้มามากมายนะ มีคอมเมนต์ท่านหนึ่งนะ ซึ่งผมปล่อยผ่านไม่ได้เลยนะครับ ท่านนี้เนี่ยก็คือมีพฤติกรรมที่เป็นหัวรุนแรงอย่างมากนะแล้วก็ดู ขาดคุณสมบัติอย่างมากเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้อาวุธปืนนะ เขามาคอมเมนต์ยังไงครับเขาบอกว่าปืนรุ่นนี้เนี่ยที่มันติดขัดเนี่ยเพราะปืนมันไม่ดีนะเขาเนี่ยจะขายทิ้งแล้วนะ ทำไมไม่ซื้อก๊อกอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็เหมือนกับว่า ปืนตัวนี้เนี่ยมันเป็นปืนเลียนแบบก๊อกนะมันไม่ดีนะ มัน เป็นของที่แบบว่าเป็นของก๊อปปี้อะไรประมาณนี้ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ ก็ยอมรับความคิดเห็นก็ตอบคอมเมนต์พี่แกไปว่าผม ก็มีเหตุผลหลาย ๆ อย่างที่จะต้องเลือกตัวนี้นะฮะซึ่ง ทุกวันนี้เนี่ยตัวเลือกปืนมันก็น้อยลงนะมันก็ไม่ใช่ว่า เราจะเลือกได้ตามใจเนาะบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องมีตัวเลือกที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็หลุดปากไปคำนึงว่าไอ้ก๊อกเนี่ยมันผมเป็นตัวเลือกสุดท้ายนะผมอาจจะไม่ได้พูด พิมพ์ไปอย่างละเอียดนะครับ เพราะอะไรนะ พี่แกก็เลยอาจจะของขึ้นนะครับนะแกก็เลยมาตอบผมว่า เด็กน้อยอย่างนั้นอย่างนี้นะมือใหม่ ทำเป็นพูดมีอีโก้นะ เด็กเอ้ยอะไรประมาณนี้นะครับ คนเขาเล่นปืนเขาไม่พูดอย่างนี้กันหรอกอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ตอบเขาไปว่า คนที่ขิงคนที่ข่มผมเนี่ยน่าจะเป็นพี่นะ ตั้งแต่คำแรกที่พี่บอกว่า ปืนผมมันไม่ดีสู้ปืนพี่ไม่ได้เนี่ย มันก็ไม่เหมาะสมแล้วนะครับ ตามมารยาทของคนใช้ปืนเนาะในการอบรมเนี่ยก็มีนะครับ การขิงการพูดจาดูถูกกันไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะในสนามหรือที่ใดก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้ผมก็รู้ดีนะครับ รู้อยู่แก่ใจนะครับ ก็พยายามที่จะควบคุมคำพูดนะฮะ ผมก็บอกแกไปประมาณนี้ว่า พี่เนี่ยเป็นคนข่มผมนะ ผมยังไม่ได้ข่มพี่เลย ส่วนไอ้ที่ว่าก๊อกเนี่ยเป็นตัวเลือกสุดท้ายเนี่ยผมมีเหตุผลนะครับ ทุกคนก็รู้กันว่าตอนนี้ก๊อกเนี่ยราคาพุ่งอย่างมากนะครับ มันก็อยากจะทำให้เราตัดสินใจ ไปเล่นตัวอื่นไปหยิบจับรุ่นอื่นที่ สมรรถนะใกล้เคียงกันอะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ตอบแกไปนะก็สุภาพพอสมควรนะ ตอบกับผมกลับมาว่า ไอ เก่งเก่งนักเนี่ยเจอกันหน่อยไหมพี่แกพูดอย่างนี้โอ้ผมก็อู้อย่างนี้เลยเหรอนะ แบบนี้เนี่ยคือเป็นคนบุคคลที่น่ากลัวมากนะครับ เป็นบุคคลที่ไม่ควรมีอาวุธปืนเลยนะ แล้วก็ทำให้วงการปืนเนี่ยเสื่อมเสียนะทำให้พวกเรา คนทั่วไปเนี่ยคนที่ชอบชื่นชอบในอาวุธปืนและเป็นคนที่ เป็นคนดีเป็นคนทั่วไปนะครับ เป็นคนที่ไม่อยากทำผิดกฎหมายเนี่ยเราต้องมาคอยเดือดร้อนไปด้วยเพราะคนประเภทนี้นะครับ คนลักษณะกลางลักษณะนี้นะครับ ซึ่งพี่คนนี้เองเนี่ยนะ ผมก็เอาตรงๆผมหาข้อมูลเขาได้ด้วยนะครับ แล้วก็รู้หน้ารู้ตาด้วยนะ แต่ผมก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ เพราะว่าตอนนี้ไปค้นหาคอมเมนต์เขาก็ไม่มีแล้วนะ มันก็มีหลายๆคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิป ที่ผมถามถึงเรื่องกระสุนปืนอะไรไปนะ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านนะครับ ที่เป็นถึงนักการเมืองท้องถิ่นนะก็เหมือนกับว่าก็มาหาว่าเราอ่อนบ้างอะไรบ้างก็ว่าไปนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ ผมก็ พยายามที่จะถ่อมตัวนะครับ ในคลิปเนี่ยผมจะพูดเสมอนะครับ ว่าผมเป็นมือใหม่อย่างนั้นอย่างนี้ เพราะผมเนี่ยตั้งใจที่จะมาทำคลิปมาแชร์เนี่ย ในมุมของที่เป็นคนมือใหม่จริงๆนะ ไม่ใช่ว่า มาพูดครึ่งๆกลางๆนะครับผมก็เข้าใจคนที่เป็นมือใหม่จริงๆนะครับอยากจะไปอยู่ในจุดนั้นนะครับ จุดที่ทุกคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยรู้สึกกันนะผมคิดว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละครับ คนที่รู้สึกอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมพูดไปเนาะ จริงๆเนี่ยผม บอกเสมอนะครับว่า ผมเป็นมือใหม่ แล้วก็ปืนที่ผมมีเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย P10 ตัวนี้เนี่ยเป็นปืนกระบอกแรกที่ผมสามารถขออนุญาตได้นะฮะ คือผมเน้นอย่างนี้นะฮะแต่ผมไม่ได้บอกว่าผม ไม่เคยยิงปืนนะครับ หรือไม่เคยมีปืนนะครับ คือผมเนี่ยก็คือ เราเนี่ยอยากจะเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องนะครับแต่ไม่อยากทำตัวแบบว่าอาจจะไปเก่งเกินครูนะครับ ไม่อยากทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับนะเราจึงรู้สึกว่าเราควรจะรีเซ็ตตัวเองนะฮะแล้วก็เข้าสู่ระบบของเขานะครับที่ผ่านมาเราเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยอะไรยังไงเนี่ยอยากจะทิ้งมันไปนะครับ มันอาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับณตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยู่ในขอบเขตที่ถูกต้องซะทุกอย่างนะครับ ต้องพูดอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการถ่อมตัวเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับไม่หลงตัวเองนะ แล้วก็ จะได้รับฟังคนอื่นนะครับทำสมองให้ว่างนะรับฟัง อาจารย์พี่ๆต่างๆนะครับที่แนะนำมานะ เพราะบางทีเราหลงตัวเองเนี่ยเราอาจจะ มีความมั่นใจมากเกินไปนะครับซึ่งก็ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ยังมีคนประเภทนี้อยู่เยอะนะครับในวงการ จึงทำให้พวกเราเนี่ยลำบากกันไปด้วยนะครับถึงทุกวันนี้นะครับจะหยิบจับปืนซื้อปืนเนี่ยก็ยุ่งยากไปหมดนะฮะปืนก็น้อยราคาก็สูงนะ ก็ อยากจะฝากให้ ไว้ให้คิดนะครับผม ถามว่าเรื่องอารมณ์เนี่ยมันไม่ต่างกันหรอกครับนะคนไม่ใช่พระอรหันต์นะครับ มันก็ต้องมีโกรธกันบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะควบคุมมันได้ดีแค่ไหนนะครับ ขอบคุณมากครับนะที่รับฟังกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะครับผม เรื่อง present พวกอาจจะไม่เก่งนะขออภัยนะครับผมนะอาจจะพอเล่าให้เข้าใจนะครับผม วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ